ไม่กังวลเพราะว่า คือผมมีโอกาสคุยกับน้องๆกลุ่มทะลุฟ้าแล้วเขาก็ยืนยันรวมถึงข้อความใน Facebook เนี่ย เขาก็ยืนยันว่าวันนี้เนี่ยเขาจะต่อสู้แบบสันติวิธีและสันติวิธีจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเราเห็นความผิดพลาด จากการปะทะกันหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ทางน้องๆเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวทางจริงๆนะครับเขาก็เรียนรู้และพัฒนาวิธีที่จะต่อสู้เพื่อได้ชัยชนะมาผมเชื่อนะ แล้วก็ วันนี้เลยยิ่งสำคัญมากที่ต้องออกมายืนอยู่แถวหน้ากับน้องๆเพราะว่า เราต้องการที่จะบอกว่าสันติวิธีคือสันติวิธีจริงๆ นะครับส่วนเจ้าหน้าที่ถ้าไม่เมตตาประชาชนถ้าไม่เมตตาเยาวชน จะส่งอะไรก็ส่งมาเราจะยืนอยู่ตรงนี้จนกว่าเราจะได้ชัยชนะของประชาชนนะครับแต่เรายืนยันในการต่อสู้อย่างสันติวิธีนะเราอาจจะไม่สามารถห้ามทุกคนได้นะคือวันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งรัฐบาลเนี่ยกดขี่จนประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ย ไม่เห็นทางออกไม่เห็นอนาคตไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ มันไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะคิดว่าทางเลือกสุดท้ายคือการใช้กำลังการใช้ความรุนแรง แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ประชาธิปไตยคือการรับฟังความเห็นซึ่งกันและกัน และการพัฒนาการการเจริญเติบโตของคนเนี่ยก็คือการรับฟังเหตุผล วันนี้เราก็มีเหตุผลชัดเจนแล้วว่า ต่อสู้กันแบบโดยใช้กำลังมันไม่ work นะฮะเรากลับมาใช้สันติวิธีเราชู3 นิ้วกันแบบเนี้ยมันคือสันติวิธีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองก็อยากเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาการของการทำการชุมนุมของน้องๆไทยทะลุฟ้าเนี่ยจะเป็นยังไงภายใต้โจทย์ของคำว่าสันติวิธีจนได้รับชัยชนะ
มันก็อาจจะมีผู้ชุมนุมบางส่วนที่เขาพยายามที่จะขว้างปาสิ่งของแม้ว่ากลุ่มทะลุฟ้าเขาจะเข้าไปห้ามแต่ก็ห้ามไม่ได้เนี่ยเรามี วิธีแนะนำหรือว่าอะไรยังไงหรืออยากจะพูดกับคนกลุ่มนี้ยังไงไหมคะ
ก็ พยายามผมเชื่อมันจะน้อยลงผมเชื่อว่าจะน้อยลงแต่อย่างว่าเราห้ามทุกคนไม่ได้แต่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับชีวิตที่ต้องสูญเสียจากการบริหารผิดพลาดของรัฐบาล กับชีวิตที่ต้องสูญเสียกับ ความขัดแย้งทางการเมืองอย่าลืมนะฮะรถตำรวจที่ถูกเผาก็ดีหรือข้าวของที่เสียหายก็ดีเนี่ยมันสร้างใหม่ได้ และขอถุยไว้ตรงนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลใช้งบประมาณซื้อของไร้สาระมากมายรถตำรวจคันเดียวขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกครับแต่ชีวิตคนคนหนึ่งสุขภาพคนคนหนึ่งอันนี้เอาคืนมาไม่ได้นะครับ อันนี้เอาคืนมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับรัฐบาลหยุดภาพเรื่องข้าวของเสียหายเลยครับรักษาชีวิตคนเมตตาประชาชนเมตตาเยาวชน ถ้าคิดได้ก็ลาออกซะคิดไม่ได้ก็เจอกันกับประชาชน แต่เราจะสู้โดยสันติวิธีและเราไม่กลัวการกดขี่ข่มเหงเราไม่กลัวการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่เพราะเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราเรียกร้องประชาธิปไตยให้ประชาชนเป็นใหญ่ เราจะใช้สันติวิธีต่อสู้กับกำลังทุกอย่างที่รัฐบาลมีและวันหนึ่งประชาชนจะชนะครับ
วันที่15เนี่ยค่ะกลุ่มพี่เต้นเขาก็จะออกมาทำคาร์ปาร์คเราจะไปร่วมตรงไหนยังไงไหม
ครับ ครับ ร่วมด้วยครับร่วมด้วย มีแผนการแล้วแต่ผมว่าเดี๋ยว ผมรอให้พี่เต้นกับพี่หนูหลิ่งเป็นคนแถลงเองดีกว่าเพราะว่า ผมเรียกว่าผมรับโจทย์มาจากแกอีกทีหนึ่งว่าดูแลส่วนไหนนะครับ
ของพี่ลูกนัทดูแลส่วนไหนคะเพราะว่าอย่างของพี่นุลินก็จะไปอยู่อยุธยาของพี่เต้นจะอยู่ราชประสงค์
ผมไม่อ๋อเขาแจ้งแล้วผมไปอยุธยากับพี่หนูหลิ่ง ต้องก็แจ้งแล้วก็ผมไปอยุธยากับพี่หนูหลิ่ง
อ๋อ อ๋อ
ก็จะไปพาพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะเดินทางมาจากอยุธยาเข้ากรุงเทพ
อืม
ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่จะพาพี่น้องจากภาคตะวันออกนะ จันทบุรีระยองชลบุรีเข้ามาทางบางนานะครับฝั่งธนก็จะมีเข้ามา จะมีกลุ่มรถหรูซุปเปอร์คาร์ม็อบ ที่ รวมตัวกันเองนะฮะอยู่แถวทองหล่อแล้วก็เข้ามาก็จะมีด้วยนะครับมาทุกกลุ่มเลย
เรามองภาพวันที่15นี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ยังไงบ้างไหมคะ
คงค่อยๆ เราไม่หลอกตัวเองการต่อสู้ครั้งนี้ยังอีกนาน การออกมาวันเดียวคงไม่ได้สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงแบบ significant ได้แต่ว่าจะค่อยๆมันจะเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สนใจอยากจะดูเหมือนกันว่าพี่เต้นแกเตรียมวางแผนอะไรไว้เพราะผมเองเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่เคยสัมผัสพี่เต้นตัวจริงมาก่อนจนกระทั่งวันที่ได้คุยกับแก แกเป็นคนที่ ถ้าแกไม่ใช่นักการเมืองแล้วแกไปเอาดีทางด้านตลกเนี่ยผมว่าแก จะขึ้นลำดับหนึ่งได้เพราะฉะนั้นพี่เต้นแกเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนสนุกสนานมากนะฮะเป็นคนที่มีความรู้มีเป็นคน